สวัสดีครับ มาพบกับผมนาต้นกับช่วงรายการคนเฒ่าเล่ามาอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ ก็ต้องขอบคุณน้าขวัญที่ให้เกียรติ มานั่งฟังเรื่องเล่าของผมในมื้อนี้ เรื่องที่ผมสิเล่าในมื้อนี้ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผม ไปได้ยินได้ฟังมาจากรุ่นพี่คนหนึ่ง ที่ว่า ตอนนั้นผม ทำงานอยู่บริษัทบริษัทหนึ่ง
ครับผม
เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ
อืม
เราได้ เว้าให้ฟังว่า ก็บ่แน่ใจว่ามัน ย้อนกลับไปจากปีขึ้นหลังนั่นแหละเพราะว่าตอนนั้น เรายังเป็นเด็กน้อยอยู่เราว่า
โอ้ จนป่านนี้ก็ถือว่า30ปี20ปีขึ้นหลังแล้วบ่ป่านนี้
น่าจะประมาณนั้นครับ
อืม
เขาบอกว่า เราน่ะเป็นคนต่างจังหวัด ทางภาคอีสานนะครับจังหวัดหนึ่ง
ครับ
ตอนสมัยที่ว่าเราเป็นเด็กน้อยน่ะ
อืม
การละเล่น หลังจากเลิกโรงเรียนมา
ครับ
การละเล่นของคนต่างจังหวัด
อืม
มันก็มีบ่จักอย่างหรอกมันก็มี
อืม
เราบอกว่าหลักๆถ้าบ่ไปเตะบอลนำหมู่ก็ เล่นไล่จับกัน
อืม
แล้วก็มีอีกการละเล่นหนึ่งที่ว่า หมู่หลายๆคนมารวมกันเดือนมาเล่นนำกันยามใดนี่ต้องเล่นอันนี้ตลอดก็คือ
ครับ
ทางบ้านเราเขาเอิ้นว่า จี้จับนะครับ
หึ
ถ้า ถ้าที่เอิ้นเป็นเว้าเป็นภาษาไทยก็คือไอ้ซ่อนแอบนั่นแหละครับ
มูลี่
หมู่ลี้หมู่หยังซ่อนแอบจังซี้นะครับ
อ๋อ บ้านผมเกินไอเล่นมูลี่
ทางบ้านผมเขาเอิ้นเล่นจี้จับจังซี้นะ แต่ว่าทางบ้าน
<laughs> แต่ละท้องถิ่นนี่ก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ
ครับ เราบอกว่า นี่น่ะก็ไปเล่นซ่อนแอบกันนี่ล่ะระหว่างซี้
ครับ
ก็มีหมู่เล่นนำกันอยู่ประมาณ ห้าคน ที่เราบอกผมนะ
อืม ครับ
ประมาณห้าคนนี่ล่ะ ก็ ผมจะบอกก่อนว่าไอ้เราบอกผมว่า วิธีเล่นของเกมเนี่ยก็คือว่า
อืม
มันสิมีผู้หนึ่ง
อืม
เป็นคนหา
อืม
แล้วก็ หมู่ที่เล่น
อ่า
อีกสี่คนน่ะจะเป็นคนแอบคนลี้คนซ่อนครับผมคนไปลี้
อืม เป็นคนเบลลี่ อืม อืม
ก็เลย คนที่หาเนี่ยต้องปิดตาก่อนอันดับแรกที่เราว่าต้องปิดตาแล้วก็นับถอยหลัง
แม่น คือ
หรือว่านับ1 ถึง 10ก่อน
คืออยู่บ้านผมก็ คนหนึ่งก็ต้องปิดตานับ
ครับผม
นับถึง10แล้วให้หมู่ที่เหลือน่ะ
ไปลี่ก่อน
ไปรี่ เออไปรี่
ครับ เราก็มาตั้งกฎกันเอาว่าเราสินับถึงเท่าใดจังซี้นะบางหม้องก็10บางเรื่องก็นับถึง20ก็จั่งไปหาจังซี้นะ
อืม อืม
ก็ หมู่บ้านเราก็ เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่า
อืม
ผมจะบอกว่าบ้านเรานะที่เราบอกว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ติดกับวัด อยู่ติดกับวัดเลยก็คือว่า
อืม
พื้นที่วัดกับ พื้นที่บ้านเราเนี่ยแทบจะติดกันไปเลยเพราะว่า
อืม
เราบอกว่า พอตื่นขึ้นมาก็เห็นไอ้วัดเห็นหลวงพ่อเพิ่นออกมาบิณฑบาตอย่างประจำนั่นล่ะแต่ว่าต้องกับเหมาะเด้ล่ะกับเด็กน้อยไปหาเล่น
เออ แม่น คันคือจั่งผมเนาะสมัยพวกผมคือกันเวลาไปหาเล่นจั่งซี้สิไปหาเล่นบ้านหมู่ที่มันอยู่ใกล้วัดเดะเพราะว่ามันมีหม้องเล่นหลาย
เดินมันกว้าง
แม่นบ่ว่าสิเป็นเตะบอลถ้าสิไปเราเป็นเด็กน้อยไปเตะบอลไปเล่นมูลี่ไปเล่นไอ้เกียร์
ครับนั่นแหละ อ่า
เกียร์กันชิงเมืองไปว่าน่ะ
ครับผมนั่นแหละ
การละเล่นของสมัยก่อน
ครับ
ยุค90 80ก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม
ครับผม นั่นล่ะบ้านเราก็อยู่ติดกับวัดเนาะ
ครับ
แล้วว่า ก็ มีหมู่ผู้หนึ่งเราเป็นคนไอ้หา
อืม
เรานี่เป็นคนไป ลี้นะ
ซีรีส์
เขาก็นับเด้เขาก็ปิดตานับก่อนเด้ปิดตานับถอยหลัง
อืม ครับ
แล้วคำที่ว่าตั้งกฎกันไว้ว่านับถึง10ก็คือไอ้คนที่หาเนี่ยก็คือต้องออกหาได้แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
แต่คนเราคนที่ไปลี้นี่ก็ระยะเวลา1
ลี่
ถึง 10นี่ก็ต้องฟ้าวหาหม่องแล้ว
มันแป๊บเดียวเด้ต้องแล่นเลยเด้
คนนับมันก็นับเร็วเด้
แม่น
ฟ้าวเนาะแม่นบ่ล่ะคนนับก็นับไว
เออ บางทีย้านหมู่ขี้โกงเด้บางทีคนหมู่ขี้โกงเด้หมู่ไอ้ แอบเบิ่งเด้
อ่าด้วยความที่ว่าเกมนี้น่ะ
เออต้องรีบต้องรีบ
ว่าเกมนี้น่ะคันผู้ใด ถูกหาพ่อเป็นคนแรก
อืม
ก็คือเกมถัดไปต้องเป็นคนไปหาว่าที่นี่ก็คือว่าเปลี่ยน
เกมต่อไป อืมต้องเป็นคนนับ
ก็ต้องเป็นคนนับแล้วก็ไปหาหมู่นะ
อืม อืม
ก็โดยความที่เราก็ย้านเนาะ
เออ
ย้านแบบว่าเขาเห็นเราก่อนด้วยความที่ฟ้าวพร้อมแล้วนับ1 ถึง 10เองนั่นบ่ล่ะ
อืม
แต่ละคนมันก็ต่างคนต่างไปหาหม้องลี้เนาะ ด้วยความที่ว่าบ้านเราก็ติดวัดแม่นบ่
อืม
คนเราก็ เป็นลี้นำวัดแหน่นำบ้านแหน่นำโอ่งแหน่นำหลังโอ่งหลังหยังแหน่แต่ว่าตอนนั้นมันก็
อืม
ตอนแลงแล้วเดะ
เออ
เออเปลี่ยนเล่นเล่นลี้นี่ก็คือว่าส่วนหลายเขาสิเล่นยามแลงเดะ
แม่นยาม
สลัวๆจักหน่อยนะครับนั่นล่ะ
เลิกเรียนจั่งซี้นะ
ก็ด้วยความที่ว่าเราก็ฟ้าวเนาะ
ครับ
เขาก็นับมาฮอด5ฮอด6แล้วแม่นบ่ล่ะก็เจ้าของยังบ่ทันได้มีหม้อง
เออแต่ทองถ้ามีหม้องลี้อยู่
แม่นเจ้าของยังหาหม้องลี้บ่ทันได้อยู่
เออ
ก็ เราก็เลยเห็นเป็น ให้น้าขวัญ คิดภาพว่าบ้านเราติดกับวัดบ่อันนี้บ้านเรา
ครับ
ถัดออกมานี่ก็คือเป็น เดินวัดเลยพื้นที่วัดเลย
อืม
ฝั่งทางมุมวัดฝั่งทางพุ่นทางท้ายทางพุ่นมันก็จะเป็นกำแพงอ้อมกำแพงนำวัดนะ
ครับ
ก็ เราบอกว่าตามกำแพงวัดที่ ทั้งบ้านเราน่ะ
อืม
มันก็จะเป็นปูนเนี่ยเป็นปูนแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นช่องอยู่เสา ในไอ้เสา ช่องมันที่เฮ็ดเพิ่นที่เฮ็ดเป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ช่องน้อยๆดอก ก็เวลาที่เราบอกก็คือว่าเวลาไอ้ยามมีคนเสียชีวิตหรือว่าเพิ่นเผาศพเผาหยังแล้วเนี่ยเพิ่นก็ที่
ครับ
สมัยตะกี้เพิ่นที่เก็บกระดูกใส่โกศโกศน้อยๆ
อืม
แล้วก็เอาไปไว้ในช่องกำแพงวัดนะ
อ๋ออยู่นำไอ้ข้างวัดน่ะนะ
ครับตรงเสาแต่ละเสาแต่ละเสานะแล้วก็ตรงไอ้แล้วเพิ่นก็ได้เขียนเป็น
อ่า
ชื่อนามสกุล
อืมเป็นชาตะมรณะ
วันที่ชาตะมรณะอิหยังแบบนี้นะครับ
อืม อ๋อ
ก็ในบริเวณวัดมันก็สิมี เป็นใน กุฏิบ่เพิ่นเอิ้นกุฏิหลวงพ่อเนาะ
อืมกุฏิ
กุฏิ ตอนนั้นเราว่าตอนนั้นมันก็หลายปีขึ้นหลังเราก็บอกว่ากุฏินั้นมันยังเป็นกุฏิไม้อยู่
อืม
เป็นกุฏิไม้แล้วก็บริเวณวัดมันก็กว้างเด้เป็นเดินวัดแล้วก็มีศาลาอีกศาลาหนึ่งรอๆกับติดกับทั้งบ้านเรานี่ล่ะ
ครับ
แล้วก็มันก็จะมีแบบต้นไม้ต้นหลายๆหลักๆเลยก็ที่เราจำได้ก็คือต้นโพธิ์ใหญ่นะ
อืม
ต้นโพธิ์ใหญ่ที่ ส่วนหลายก็ที่เห็นมีทุกวัดเนาะต้นน้ำวัดน่ะตรงนี้ต้นโพธิ์ใหญ่เนี่ยต้นไทรเนี่ยจังซี้นะแต่
อืมต้นโพธิ์ต้นไทรก่อน
ครับแต่ทางบ้านเราก็เป็นต้นโพธิ์เราว่าต้นโพธิ์ต้นนั้นน่ะใหญ่เราว่า
อืม
ก็น่าจะอยู่โดนแล้วล่ะเพราะว่าเราตั้งแต่เราจำความได้เราก็ว่าเราเห็นต้นโพธิ์ต้นนี้แล้วใหญ่แล้วอะนะ
อืม
ครับ ก็ โดยความที่ว่าที่พากันเล่น ซ่อนแอบกันนี่ล่ะที่จับนี่ล่ะ
อืม เหมือนบักลี่เนี่ยที่
ก็คือครับก็ ผู้นับน่ะหมู่เรานับนั่น ก็นับไปฮอด4ฮอด5แล้วเด้
อืม
ก็หมู่เขาก็พากันไปหาหม่องลี้แล้วพาหม่องลี้แล้วเขาได้หม่องลี้กันเบิดแล้วจังซี้นะ
เออ
แต่ว่าโดยความที่เจ้าของเนี่ยคาตะลุกลักๆอยู่หาหม่องลี้บ่ทันได้
เออ
เราก็เลย โดยความที่ว่าหมู่ก็นับไปใกล้แล้วเนาะใกล้ฮอด10แล้วก็ฟ้าวเด้เห็นหม่องใดก็เอาก่อนนะ
แม่นคันเป็นสมัยก่อนนะเวลาเราเล่นกันนี่หมู่นับนี่ใกล้เสร็จแล้วนี่เจ้าของหาหมองลีวันได้นี่หม้องใดก็ต้องเอาเด้
หม่องใดก็ต้องเอาไว้ก่อนจังซี้นะ
บางองค์ก็ต้องเอาเด้จังว่า
ครับจังหวะนั้นก็คือต้องเอาก่อนล่ะ
เออ
แล้วก็เห็นเป็นแล้วเข้าไปในเดินวัดเลยเด้เข้าไปในบริเวณเดินวัดน่ะ
อืม ครับ
แล้วก็แล่นผ่าตรงไอ้ลอดผ่าตรงศาลานั่นไปแล้วก็ไปเห็นตรงเป็นไอ้
อืม
มันนี่เป็นปูนไหมครับเพิ่นก่อเป็นปูนสองฝั่ง
อืม ครับ
เป็นปูนสองฝั่งบ่ใหญ่ดอกเป็นปูนขึ้นสูงๆประมาณบ่มันก็พอบิดหัวนี่ล่ะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นสองข้างจังซี่เนาะในสมัยนั้นที่เราว่านะ
อืม
มันเป็นปูนสองข้างอย่างนั้น ในช่องปูนช่องนั้นน่ะ
ครับ
เราว่ามันมีที่เราเห็นน่ะมันเป็นคือจังว่าเป็นคราบเขม่า ควันไฟดำๆติดน้ำปูนนะครับเราว่านะแต่ก็โดยความที่ว่าเราก็ฟ้าวเนาะย้านหมู่เขา
อืม อืม
มาหา แบบว่านับฮอด10แล้วย้านเขามาหาย้านมาพ้อเจ้าของก่อนโดยความที่ว่าบ่อยากเป็นคนแบบว่านำเป็นคนหาซี้นะ
เออ เออ บ่อยากเป็นคนนับ
ก็เลย ตัดสินใจเข้าไปลี้อยู่หั่น
อืม
แล้วเราบอกว่า ตอนนั้นมันก็6 โมงแล้วเด้มันก็
ครับ
สลุมสลัวแล้วครึ้มแล้วจังซี้นะ เราก็คิดว่าเออหม้องนี้ล่ะเอาไว้ก่อนจังซี้นะ ถ้าอย่างน้อยเราก็ความคิดเราอย่างน้อยกูก็บ่ไปเห็นคนแรกแท้แน่นอนแล้ววะเราว่าจังซี้ โดยความที่ว่า
เออ
ความเป็นเด็กน้อยเนาะ
อืม
แล้วก็คิดว่าเออผู้ที่ว่าไอ้หมู่เรานะคนที่ว่าหานะ
อืม
จังได๋มึงก็ต้องไปหานำเดินบ้านกูก่อนล่ะมึงบ่กล้าเข้ามาทางวัดแท้เพราะว่าเด็กน้อยมันย้านเด้กับวัดแม่นบ่ล่ะ
เออ แม่นมันต้องสุดท้ายพุ่นเดะต้องว่าแบบว่า
คันหาบ่พ้ออีหลีพู้นแหล้ว
ไปพ้อหมู่หลายๆแล้วให้ย่างมานำกันหลายๆคนน่ะมันจั่งสิกล้า
ครับ ครับ แล้วมันจังสิแบบว่าไปหาพ้อหลายคนแล้วจังสิพากันนำหา
เออ
อีกผู้หนึงจังซี่นะครับเพื่อบ่เห็นกันได้ดีจังซี่นะ
อืมแม่น
เราก็เลยตัดสินใจเข้าไปเรื่อยๆอยู่ด้วยในช่องปูนนั่นแหละที่ผมบอกน่ะคือช่องปูนช่องนั้นแหละ
ครับ
แต่ว่าในช่องปูนนั้นมันที่เป็นสังกะสีเด้
อืม
แล้วว่ามันเป็นสังกะสีปูอยู่แผ่นหนึ่งหรือสองแผ่นผมบ่แน่ใจนะที่เราบอกนะแต่ที่แน่ๆเราบอกว่าเป็นแผ่นสังกะสีปูอยู่หั่น
ครับ
มันก็มี พวกไอ้ ขี้เถ้านะ
อืม
ขี้เถ้าขี้หยังขาวๆเขาหยังแล้วก็น้ำขอบ กำแพงก็เป็นเขม่าควันไฟควันหยังที่เราติดดำๆอ้อมอยู่นะ แล้วก็เข้าไปรีนั่นแหละ ก็เข้าไปรีนั่นก็โดนเติบเด้
อืม
โดนน่ะ แต่ว่าคนที่หาน่ะก็หาเด้ก็หา หมู่น่ะไปเราก็ไป หมู่คนที่หาน่ะเขาก็ไปพ้อคนที่ว่าหมู่อีกซุมนึงที่ว่าไปลี้แล้วนะ
ครับ
ก็เกือบจะเบิดครบทุกคนพู้นล่ะเราว่านะเพราะว่าเราอยู่ในนั้นน่ะเรานั่งลี้อยู่ในนั้นน่ะเราเหลียวเห็นเด้เราเหลียวเห็นได้ว่าหมู่ย่างกายไปกายมาตรงช่องที่ว่าเราลี้อยู่น่ะ
อืม อืม
แต่ก็ด้วยความที่ระแวง ก็นั่งโตเฮ็ดพยายามให้ตัวน้อยที่สุดหดเข้าเด้นั่งลี้ตัวหดตัวน้อยที่สุด
เออ ลี่ลี่ลี่ เออ
หมู่ก็ย่างกายไปกายมากายไปกายมาก็บ่เห็นเราดอกเราก็พยายามนิ่งที่สุดละบ่มีแบบส่งเสียงส่งหยังเด็ดขาดนะย้านแบบมันทำก๊อกแก๊กๆนี่หาเด้หมู่ต้องหาบ่ล่ะ
<chuckles> เออ นิ่งกิ๊บเลยดิ อืม
ก็ ด้วย ใจที่เราว่านะใจน่ะกำลังจดจ่ออยู่กับหมู่คนที่ว่านำหา
ครับ
ย้อนว่าย้านเขาได้ยินเสียงหรือว่าย้านเขา หันมาทางเจ้าของอยู่เนี่ย
อืม
ก็เลยพยายามแบบนิ่งที่สุดอะ ก็ตอนที่หมู่ย่างกายไปรอบแรก ย่างกายไปตรงช่องปูนช่องแรกเนี่ยที่เราเห็นน่ะก็คือว่า
ครับ
เรามีความรู้สึกว่า ในช่องปูนที่เราอยู่น่ะ
อืม
ไม่ โอ้ยขนผมลุกมันมีความรู้สึกว่าไอ้ มีคนมาสะกิดทั้งหลังทั้งข้างทั้งหลังเรานะพอเรานั่งหันหลังสิเนี่ยนี่เป็นช่องสมมติว่านี่เป็นช่องปูน
อันนี้คือเราเข้าไปคนเดียวบ่
ครับเพราะว่าเราเข้าไปที่ว่าเราเข้าไปนี่นะคือช่องปูนช่องนั้นนะคือว่าประมาณนี้มองสมมติว่าอันนี้เป็นช่องปูนเนาะ
เออ อืม
ช่องเราเข้าไปรี่นี่นั่งขดอยู่สิแต่ทั้งหลังมันก็โล่งไปอีกก็บ่หลายดอก
อืม อืมอืม
แต่ว่าก็มันก็ปกติมันก็ ยามแลงก็เริ่มที่ค่ำแล้วแล้วในช่องนั้นมันก็แฮ่งที่มืดลงไปอีกแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็เราบอกว่า เรามีความรู้สึกว่าคือจังมีอีหยังมาสะกิด สะกิดแบบดึงเสื้อดึงหยังดึงข้างหลังเราสิดึงแบบจังซี่นะคือจังสะกิดเราสินะ
อืม มาจากข้างหลังนะเดินมาจากข้างหลังนะ อืม
เราก็เอามือปัดซื่อ
เออ
ทีแรกน่ะเราก็เอามือปัดออกซื่อแล้วเราก็
เออ
พยายามบ่ดิ้นบ่หยังย้านหมู่เห็นครับ
ยานบ่เห็น
อีกอย่างหนึ่งที่เราบอกว่าความรู้สึกตอนนั้นคือจังหวัดเราบ่ได้อยู่ผู้เดียว ตอนนั้นนะ
นั่งอยู่ในซ่องอะนะ
นั่งในช่องนะคือจังหวัดแบบมีคนอยู่นำเราตลอด
อืม
โอ้ยขนแขนผมลุก เราก็บอกว่าอ่ะนั่นล่ะแบบนั้นน่ะ ด้วยความที่ว่าอยู่ในช่องปูนช่องนั้น
ครับ
โดนต่อโดน ลมมันก็บ่ค่อยผ่าน
อืม
ถึงผ่านก็ผ่านส่วนน้อยที่ว่าที่เข้าไปในช่องนั้นนะ
ครับ
ก็ฮ้อนเหงื่อก็ไหลนำนี่นะน้ำหน้าน้ำตาน้ำหยังนะ
อืม
ก็จนว่าโดนเด้ หมู่ก็หาเราโดนเด้
อืม
ก็ด้วยความที่ว่าเหงื่อมันติดไหลเข้าตาเราจากคนที่ว่ามือก็ค้ำอยู่กับสังกะสีเนาะ
อืม
นั่งยองๆเนาะค้ำสังกะสีก็ของเนี่ยด้วยความที่ว่าเหงื่อมันไหลลงมาที่เข้าตาเราก็เลยเอามือปาดหน้าสินะ
อืม
ปาดลูบเหงื่อล่ะไปลูบเหงื่อออกจากหน้าเช็ดเหงื่อนั่นแหละครับ
อืม เช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อ
ก็คือว่าลูบเหงื่อออกจากหน้าเช็ดเหงื่อออกจากหน้านี่ล่ะ ก็ มือก็ไปถืกขี้เถ้าแม่นบ่ล่ะอยู่นั่นน่ะก็เลยเข้าตาแล้ว
เออ เออ
โดยความจังหวะที่เราปาดหน้าน่ะ ขี้ฝุ่นไอ้ขี้เถ้าที่ว่าอยู่ติดกับมือน่ะมันก็เลยถูกตาเราเราก็เลยเคลียร์นะก็เลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์นะ
อืม
แต่ว่าเราก็ว่าเวลาน่ะผ่านไปบ่ฮู้ว่าโดนปานใดล่ะ แต่ว่าล่าสุดตอนที่เราเห็นหมู่เราย่างมาอีกรอบนึงนี่คือมาหลายคนเด้
อืม
เห็นทั้งพ่อทั้งแม่เจ้าของพุ่นเด้ มากับหมู่ผู้นั้นน่ะ
เออ
มากับหมู่ผู้ที่ว่าคนที่ว่านำหานะคนที่ว่า
เห็นพ่อแม่ย่างกายหม้องนั้นนะ
ย่างมานำกันว่านำหาคือว่านำหาเรานี่แหละแต่เราก็สิออกไปเด้
เออ เออ
สิออกไปแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าเจ้าของขยับบ่ได้
อืม
ในตอนนั้นน่ะคือว่าคือจั่งเจ้าของที่อยากออกไปแต่ว่าขยับไปบ่ออกไปบ่ได้
อืม
สิเอิ้นหมู่สิเอิ้นแม่กับพ่อจั่งซี้ก็
ที่ว่าย่างผ่านไปนั่นนะ
ครับก็เสียงบ่มีเลาว่าน่ะ
เออ
แบบว่า ปากน่ะขยับอยู่แต่บ่มีเสียงออกมาเลาว่าจั่งซี้นะที่เลาบอกผมนะ
อืม อืม
ก็อยู่หั้นก็โอ้ โดนเติบตัวโดนเติบเนาะ พ่อแม่เพิ่นก็นำหาจนว่าข้ามไปเป็นมื้อพู้นเดะ
อืม
ด้วยความที่เมื่อยที่เพลียเลาก็ เลาบอกว่าเลาน่ะเผลอหลับไปตอนใดก็บ่รู้ดอก แต่ว่าเพิ่นน่ะว่า พ่อกับแม่เพิ่นน่ะมาอีกแก๊งอีกมื้อหนึ่งพู้นเดะเช้าของอีกมื้อหนึ่งพู้นเดะ
อีกมื้อหนึ่งพุ่นนะ
ครับพออยู่ในนั้นเราก็หากันบัดนี้คนหลายเดะบัดนี้เราก็รู้สึกเมื่อขึ้นเราก็ว่าเออคนหลายย่างกายไปกายมาก็หลายคนหลายคนที่ว่าซุมพี่ซุมน้อง ถึงเด็กน้อยหมู่รุ่นเดียวกันแหน่ครับกับถึงไอ้ผู้ใหญ่แหน่ซุมน้าซุมอาซุมป้าซุมหยังแหน่ที่นำหาเอิ้นหาเลาเดะ
เห็นย่างผ่านไปมาน่ะ อืม
เอิ้นชื่อเลานะ แต่เราก็พยายามที่คาบอยู่แหละแต่ว่าเสียงมันบ่ออกเลาว่าจั่งซี้
อืม
ก็ จนว่า หาจั่งใดก็หาบ่เห็นเลาดอกมั้งที่เลาว่านะ
อืม
ก็ อันนี้คือว่าตอนที่เลาออกมาแล้วนี่คือว่าพ่อกับแม่เลาเว้าให้ฟังว่า หาจั่งใดก็หาบ่เห็นหาเบิดซุหม้องแล้วเลย ก็เลยตัดสินใจพากันไปหาหลวงพ่อ
อืม
ที่ว่าพ่อกับแม่เลาเว้าให้ฟังนะก็คือว่าพากันไปหาหลวงพ่อก็เลยบอกว่า ลูกมาหาเล่นนี่น่ะ ขี้จับเนี่ยไล่ลี้ซ่อนแอบกันนี่ล่ะ
อืม
ในเดินวัดนี่น่ะแต่ตั้งแต่มื้อวานนี่ยามแลง
หายไป
หาบ่พ้อเลย หาหม้องใดก็หาบ่พ้อเลาว่าจั่งซี้เนาะผู้แม่เพิ่นเว้ากับหลวงพ่อนะ
อืม
ก็อยากให้หลวงพ่อแบบ แบบว่าจั่งใดล่ะหาให้เบิ่งนำได้บ่แบบนั่งทรงแบบนั่งในหาได้บ่เพิ่น
ซอยเบิ่งทางในบ่
แล้วก็ พอหลวงพ่อเพิ่นก็แบบ บ้านเราเอิ้นนั่งทางในเบิ่งแหละเนาะเพิ่นก็บวชก็หลายพรรษาแล้วจั่งซี้นะด้วยความที่ว่าชาวบ้านเพิ่นก็ศรัทธาเลาเดะในหมู่บ้านนั้นที่เลาว่านะ
อืม
ก็นั่งทางในก็บ่โดนดอก เลาก็เลยบอกว่าให้พากันไปหาเบิ่งอยู่หม้องไอ้ช่องปูนช่องนี้
อืม
ช่องปูนช่องนี้เด้อซั้นเลาบอกว่าเลาเห็นมันอยู่หั้นซั้นเลาว่าน่ะ
อืม
มันนั่งอยู่หั้นล่ะซั้น
อืม
มันอยากออกมาอยู่แต่มันออกมาบ่ได้เลาว่าจั่งซี้
เออ
ก็พากันไปหาเบิ่ง ไปหามาแล้วหลวงพ่อเลาก็ว่าจั่งซี้เนาะหามาเบิ่งหลายรอบแล้วหม้องนั้นน่ะ
อืม
ย่างวนไปมาก็หลายเที่ยเราบ่เห็นหยังไปเบิ่งใหม่เลาว่าจั่งซี้หลวงพ่อว่าไปเบิ่งใหม่
อืม
ไปรอบนี้เห็นแท้ๆแหละเลาว่าจั่งซี้
อืม
เราก็พากันเลยพ่อกับแม่เราก็เลยลงมาจากไอ้กุฏินะกุฏิหลวงพ่อแล้วก็เลยพากันไปเบิ่ง ไปเบิ่งน่ะไปเห็นเลาอีหลี
เออ
ไปเห็นเลานี่คือเลาเมื่อยเลาอันนั้นพอแฮงเราก็คนบ่ได้กินน้ำกินหยังซี้นะคนขาดน้ำนะกับคันกับข้าวกับน้ำเราบ่ได้กินเราก็บ่ปานใดเดะคันคนขาดน้ำมันเพลียมันอ่อนมันล้านะ
เพลียเด้ ครับ
ก็ล่ะไปเห็นก็เลยพากันเอาเลาออกมาที่เราเว้าให้ฟังก็คือเพิ่นพาเลาออกมา ก็ พาไปหาหลวงพ่อเดะ ให้หลวงพ่ออาบน้ำมนต์ให้ให้หลวงพ่ออาบน้ำมนต์ให้ ผูกแขนผูกหยังให้จั่งซี้นะเอิ้นขวัญเดะว่าง่ายทางบ้านผมเอิ้นขวัญเอิ้นหยังจั่งซี้นะ
อืม
ก็ด้วยความที่ว่า เลาก็เว้าให้พ่อให้แม่เลาฟังเดะว่าเลาอยู่ในหั้นเลารู้สึกจั่งใดเห็นแบบมีความรู้สึกว่าคือจั่งมีคนสะกิดอิหยังซี้นะ ก็ พอหลังจากมื้อนั้นมา เลาก็ เริ่มเห็นอิหยังแปลกๆเดะเลาบอกว่าหลังจากมื้อที่ว่าเลาเข้าไปลี้ในนั้นในช่องปูนช่องนั้นมา
อืม
เลาก็บอกว่า หลังจากมื้อนั้นน่ะเลาเริ่มที่เห็นยามคืนน่ะเลาเริ่มที่เห็นอิหยังแปลกๆแบบ เป็นวูบๆวาบๆเป็นเงาดำๆที่นะแต่ก็บ่ได้เห็นเป็นชัดดอกแต่ว่าคือ เห็นแปลกๆเป็นแบบว่า ผู้อื่นบ่เห็นเลาก็เห็นจั่งซี้นะเลาว่านะ
อืมเห็นผีนี่นะ
ทำนองที่ว่าทั้งเห็นผีเลย
เห็นวิญญาณเนี่ย
ก็ทำนองนั้นล่ะเพราะว่า เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นว่าติตอนที่ว่าเราไปออกมาจากช่องนั้นน่ะเราไปหาหลวงพ่อน่ะ
ครับ
เราก็บ่ได้บอกเพิ่นเบิดเด้ว่าบ่ได้อธิบายให้เพิ่นฟังเบิดเด้ว่าเจ้าของแบบมีเหงื่อมีหยังปาดหน้าปาดตาจั่งซี้นะ
เออแล้วตอนเพิ่นไปพ้อนั่งในใด
เราหมูบอยู่ ในช่องนั้นล่ะคือว่าคนมันเมื่อยมันเบิดแรงนะ
มันเป็นช่องหยังช่องเก็บกระดูกบ่
ที่เราบอกว่า บอกผมเว้า
ครับ
ผมฟังในตอนนั้นน่ะคือว่าเราอธิบายให้ฟังว่าช่องนั้นน่ะ
อืม
ช่องปูนสองฝั่งที่ว่าเพิ่นก่อขึ้นมาน่ะเพิ่นบอกพ่อกับแม่เราน่ะบอกว่าหม้องนั้นน่ะ เพิ่นเป็นหม้องที่ว่าเพิ่น ยามมีคนตายคนหยังเพิ่นสิเอาศพไปเผาอยู่หั้น
เมรุลอย
สมัยแต่กี้มันบ่มีเมรุแล้วว่าทางบ้านเราบ่ทันมีเมรุดอกเพิ่นสิเป็น
เมรุมันเป็นเมรุลอยบัดที่ว่า ก่ออิฐขึ้นมาแล้วก็เทิงเป็นตะเกียง
เราบอกว่า คือจั่งเพิ่นเฮ็ดเป็นหม้องแบบเอาฟืนเอาหยังใส่ไว้เฮ็ดคือจั่งกองฟอนนี่แหมเป็นกองฟอนเอาศพโลงศพวางไว้ทางเทิงนะที่พ่อแม่เราบอกให้ฟังนะ
กองฟอน
ของฟอนเผาศพนะครับนั่นล่ะ
อืม
ก็ ด้วยความที่ว่าเราน่ะ
ครับ
ไปมือเราไปถืกอาจจะเป็น
เศษผงกระดูกเนาะ
เศษผงกระดูก
อืม
หรือเปล่าหรือว่าเป็นฝุ่นอิหยังหรือเปล่าในนั้นน่ะ
อืม
เลยมาป้ายตาด้วยความเชื่อของคนอีสานก็คือว่า
ครับ
หลายๆเรื่องหลายๆราวที่เคยได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าใครอยากเห็นผีน่ะ
อืม อืม
ก็ให้เอาผงกระดูก
ผงกระดูกคนตาย
คนตายมาป้ายหน้าป้ายตาลองเบิ่ง
มาทาตา
อาจจะเห็นหรือว่าอีกเรื่องอีกความเชื่อหนึ่งก็คือว่าลอดใต้หว่างขาก็อาจจะเห็นจังซี่นะแต่ก็อันนี้เราก็บ่ฮู้ว่าเห็นบ่เห็นดอกเพราะว่าเราก็บ่เคยลองเนาะ
อืม แต่ก็อีกอันหนึงที่ผมเคยได้ยินเด้เอาไอ้อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่อันนี้ความเชื่อบ่คือกัน
ครับ ครับ
เรื่องที่ผมได้ยินมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอาน้ำตาหมา
อืม
เอาน้ำตาหมาทาตาบ่แม่นจะเป็นน้ำตาหมาน้ำตาแมวพวกนี้เอามาทาตาเสียให้เราอะเห็นเขาเรียกว่าเห็นภูตผีเห็นวิญญาณ
อืม อืม
เอออันนี้เป็นความเชื่อของที่ผมเคยได้ยินมาที่ผมได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่บอกมากัน
ครับก็ประมาณนั้นที่เราอธิบายให้ฟังว่าอาจจะเป็นเพราะนี่ล่ะเราเอาผงกระดูกคนตายนี่ล่ะมาป้ายตาแล้วถืกตาเรานี่ล่ะมั้งเราก็เลยเห็นเนี่ยเห็นเป็นแนวที่ว่าเขาเอิ้นว่าคนส่วนหลายเขาบ่ค่อยเห็นกันจังซี่นะกับผีนั่นล่ะครับเป็นแบบ
อืม ครับ อืม อืม เห็นผี เออเห็นผีเห็นวิญญาณ
เห็นเป็นวูบๆวาบๆเป็นเงาดำๆเป็นจังซี่นะครับไปทางใดก็เห็นเห็นเรื่อยจังซี่นะครับ
ครับ อืม
จนว่าเราก็เกิดความย้านเด้
อืม
ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กน้อยเนาะเห็นดุต่อดุย้านเด้คนน่ะก็เลยตัดสินใจเว้ากับพ่อกับแม่นี่แหละก็เลยบอกกับพ่อกับแม่ว่าแม่ตั้งแต่ผมไปลี้อยู่หม้องนั้นออกมานั่นตั้งแต่พวกเจ้าไปนำหาผมเห็นมื้อนั้นหลายต่อหลายมื้อให้หลังมานี่ผมบ่ฮู้ว่าผมเห็นอิหยังก็บ่ฮู้เห็นเป็นเงาดำๆยืนอยู่ข้างกำแพงวัดก็มีเห็นอยู่ต้นโพธิ์ก็เห็นจังซี่เราก็ว่าเนาะเราก็บอกผู้เฒ่านะเราก็ว่ามึงไปเฮ็ดอิหยังมึงไปเหี่ยวใส่นั่นบ่เพิ่นก็ว่าเด้
ครับ อืม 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 อืม
พ่อแม่เพิ่นก็ถามมึงได้ไปเหี่ยวในนั้นบ่ไป
ไปลบหลู่
ลบหลู่เพิ่นบ่หรือว่าจั่งใดเราก็บอกว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เหี่ยวบ่ได้หยังดอกแต่ว่าอยู่ในนั้นมันร้อนเราว่า
อืม อืม
มันร้อนผมก็เลยเอามือมาปาดเหงื่อปาดหยังนี่ล่ะพอดีมันมีขี้เถ้าติดอยู่มือผมมาถูกตาผมเราก็ว่าจั่งซี้เนาะเราบอกกับเฒ่าแม่นะ
อืม
ก็เฒ่าแม่พอได้ยินจั่งซั้นก็ตกใจเนาะด้วยความเชื่อของคนทางภาคอีสานเพิ่นเป็นเพิ่นเว้าเพิ่นฟังกันมาจั่งซั้นอยู่แล้ว
คน อืมคนเฒ่า ครับ
ก็เลยพาเลานี่ไปหาหลวงพ่ออีกเทื่อหนึ่ง
อืม
ก็เลยไปอธิบายให้เลาฟังคือจั่งผมอธิบายให้น้าขวัญฟังนี่ล่ะว่าเออเนี่ยลูกไปอยู่หม้องนั้นน่ะไปเฮ็ดแบบนี้แบบนี้จั่งซี้นะเพิ่นก็เลยหลวงพ่อเพิ่นก็เลยบอกว่าสิทำพิธีอิหยังให้นี่ล่ะเป็นแบบคือจั่งว่าทำนองว่าปิดเขาเอิ้นปิดตาที่สามหรือเปล่าผมบ่แน่ใจนะที่เลาบอกผมว่าทำนองว่าคือจั่งปิดตาที่สามจั่งซี้นะเพราะว่าคนที่เห็นอันนี้มันเป็นอีก
ครับ อืม น่าสิแม่นนะ ครับ
อีกอันนึงแล้วเด้แม่นบ่
เพราะว่าเหมือนอย่างหนึ่งคือว่าผู้ใดที่มองเห็น
ครับ คือจังสัมผัสที่ 6พุ่นเด้เขาว่านะครับผม
วิญญาณ โลกหลังความตายเนาะเขาว่า เป็นสัมผัสที่หก
ครับนั่นล่ะ
ก็สิเป็นเปิดตาที่สาม
ก็นั่นล่ะครับที่เราบอกก็คือว่าหลวงพ่อเพิ่นทำพิธีนี่ล่ะ
อันนี้สิเป็นปิดตาที่สาม
ครับนี่คือว่าปิดบ่อยากเห็นบ่อยากเห็นให้หยังเราบ่อยากเห็นเราย้านว่าจั่งซี้
ครับ อืม
ก็เราก็บอกว่าก็เราก็หลวงพ่อเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก ก็แค่มีอาบน้ำมนต์คือเก่านั่นล่ะแต่ว่า ก็มีแบบว่ามาเอามือกดหน้าผากกดหน้าผากแล้วก็ จักหลวงพ่อเพิ่นก็ท่องอิหยังแล้วลูบๆลงมาหาตาแล้วก็ปัดออกทางข้างสามเที่ยแล้วว่าจั่งซี้
อืม
ก็เพิ่นก็บอกว่าแล้วก็คือจบพิธีแล้วก็หลังจากมื้อนั้นมาแล้วก็ จากที่เคยเห็นคนที่เขาบ่เห็นเราก็เริ่มบ่เห็นละแม่นบ่ล่ะก็เว้าง่ายว่าก็เริ่มที่กลับมาเป็นคนปกติเฮานี่ล่ะแนวใดบ่เห็นก็บ่เห็นจั่งซี้นะ ก็ เรื่องที่เรา เว้าให้ผมฟังก็มีอยู่ประมาณนี้ครับน้าขวัญ
โอ้ อันนี้ต้องบอกว่า สมัยก่อนเนาะ การละเล่น มูลี่ หรือที่น้าต้นบอกว่าเล่น
ครับผม จี้จับ
จี้จับหรือ ซ่อนแอบซ่อนหา
ครับผม
อันนี้มันคือการละเล่นคือกัน
ครับผมเพราะว่าในยุคสมัยนั้นตอนที่เราบอกว่าคือเด็กน้อยสมัยนั้นคือเขาเรียนกันแบบนี้เพราะว่าโทรศัพท์
แม่น มันบ่มี
โซเชียลบ่ค่อยมีครับมีก็ส่วนน้อยนะครับที่เราบอกผมนะ
แม่นครับ แม่น การเล่นมูลี่นี่เป็นอิหยังที่ม่วนสมัยก่อนนี่ม่วนม่วนอีหลีม่วนแม่น
ม่วนม่วนครับม่วนอีหลีเออ เพราะคนยุคหลังๆเขาอาจจะเคยเล่น
คันมีหมู่หลายๆนี่โอ้ม่วนเลย
ครับผม
ม่วนแล้วก็ มันบ่มีอุปกรณ์ แม่นบ่
ครับ
มันบ่มีอุปกรณ์อิหยังเลยก็คือว่า คนหนึ่งปิดตาแล้วก็นับอีกคนหนึ่งก็ไปอีกคนที่เหลือก็คือไป
นับ ไปซ่อนไปลี้ครับผม
เสี่ยงไปลี้เออไปลี้แล้วก็เรื่อง ผีลักซ่อน ผีเสี่ยงจังซี้ไอ้เรื่องพวกเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเราได้ยินได้ฟังกันหลาย
แต่ผมก็คิดว่าเด้ที่เราบอกว่าผู้เฒ่าแล้วย่างหานำหาเนี่ยเปียงคือบ่เห็นแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าอยู่เด้อาจสิเป็นเพราะว่า
อ่า อืม
ผีเสี่ยงผีหยังก็ได้ในความคิดของผมนะ
ผีเสี่ยงแม่นครับแม่น คือที่น้าต้นเล่าให้ฟังนี่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาที่ว่าผมเคยได้ยินมาก็ ลักษณะเดียวกันนี่ก็มีคือกัน
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดข้างหน้าผมมีโอกาส
ครับผม
ผมสิมาเล่าให้ฟังเป็น เกี่ยวกับผีลักซ่อนคือกันนี่แหละคือจั่งน้าต้นเล่าให้ฟังนี่แหละแต่ว่าของผมมันสิเป็น
ครับผม
อีกในรูปแบบของผมที่ผมเคยพบเคยเจอมา
ครับผม ครับ
เป็นคนหมู่บ้านผมนี่แหละที่ว่าเด็กน้อยไปหาย แต่ว่าเด็กน้อยคนเนี้ยเพิ่งอายุแค่3 ขวบ
อืม
2 ขวบ3 ขวบเป็นเด็กน้อยเลย
นี่คือ อันนี้เกินไปแล้วเด้นี่
เกินครับ
ซ้ำนครเกินนี่ซ้ำนครสัญญากับ FC ของพี่เราเลี้ยงไว้แล้วเด้แม่นบ่เออ
อ่า อันนี้ให้ คิดว่าเอาอันนี้ผมขอเกริ่นไว้ก่อนก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องจริง
ครับผม
ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านผม
อืม
เป็นเด็กน้อยประมาณ2 ขวบ3 ขวบนี่แหละเป็นเด็กน้อยผู้หญิง
ครับ
พ่อแม่พาไปหาเห็ด
อืม
อยู่ในภูโคกในป่าเนาะ
ครับ
เด็กน้อยก็นั่งเล่นอยู่แถวรถนั่นล่ะ ทีนี้ พอ ไอ้พ่อแม่ไปกะหาเก็บเห็ดอยู่ข้างรถน่ะกลับมาลูกหาย
อืมอืม
หาบ่เห็น
ครับครับ
หาเด็กน้อยคนเนี่ย หาอยู่2 มื้อ 3 มื้อ
เอาส่ำนี้ก่อน
เอาส่ำนี้ก่อน
เดี๋ยวถ้าว่าเตรียมฟังเตรียมบ่ดีกว่า
นะ หาอยู่2 มื้อ 3 มื้อ
ครับ
เด็กน้อยบ่ตาย
อ่า
คำถามว่าเด็กแค่2-3 ขวบอยู่ในป่าเนี่ย มันการใช้ชีวิตมันลำบากดิ
แม่น
บ่ว่าแต่เด็กน้อยนะผู้ใหญ่เนี่ยไปหลงโคกหลงป่านี่แค่มื้อสองมื้อนี่ก็ถือว่าลำบากแล้ว
ลำบากแล้ว ครับผม
แม่นครับ อันนี้ให้เด็กน้อยคนนี้แฮ่งอยู่ในป่าเนี่ยมัน3 มื้อ 2 มื้อ 3 มื้อ
คนไปหาหน่อไม้ไปหาเห็ดหาหยังนี่ส่วนหลายเพิ่นไปนำภูเด้
แม่น แม่นเป็นน้ำพุน้ำโคกน้ำป่า
ครับผม ครับผม
คนสมัยก่อนนี่คือเพิ่นต้องหาอยู่หากินนำเนาะตามบ้านนอกเขาอะ
ครับ
สิเอาลูกไปฝากไว้กับผู้นั้นผู้นี้บางเทื่อเพิ่นบ่ว่างกันก็ต้องหิ้วกระเตงกระเตงไปอะ
เพิ่นก็ยากงาน เพิ่นก็ยากเวียกยากงานเพิ่นคือกันเนาะแม่นบ่
สมัยก่อน ครับผม โอ้สำหรับเรื่องในต้นมื้อนี้ก็ถือว่าม่วน ก็ขอขอบคุณครับผมกับบรรยากาศดีๆวิวดีๆครับผม จากบ้านพ่อครัวลุงออม แล้วก็ข้างหลังก็สิเป็นองค์พระใหญ่ ของ หมู่บ้านน้าขวัญนี่แหละครับ อยู่ที่ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่นครสวรรค์
ครับผม
อำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์มีโอกาสก็มาเที่ยวชม มาไหว้พระใหญ่องค์พระใหญ่นะครับ นี่ที่จังหวัดนครสวรรค์ ที่วัดเขารัศมีสามัคคีธรรม ตอนนี้ก็กำลังทำ ศาลาการเปรียญหลังใหม่ ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็สามารถที่จะ มาร่วมกันทำบุญ
ร่วมบุญ
สร้างร่วมบุญ
ครับผม
สร้างศาลาใหม่หลังใหม่กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมกับน้าต้นก็ต้องลากันไปก่อนแล้ว
ครับผม
มาพ้อกันในคลิปใหม่
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ